วันนี้เราจะมาอาบน้ำคาราเมลกัน คารา นี่เป็นครั้งที่สองที่อาบน้ำคาราเมลในรอบหกเดือน เดี๋ยวมาดูว่าจะรอดไหม ดู โอเคไหมอาบน้ำไหมอาบน้ำนะ โอเคนะ ล้างหน้าสิ ก่อนอื่นเรามาถอด ปลอกคอกัน แป๊บหนึ่ง หนึ่ง ยังอีก ไง แป๊บหนึ่ง น้ำยานะ เอ ดูหน้าทุกคนดูหน้าทุกคน แป๊บนึง ไม่ร้องแป๊บนึงเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว แป๊บ แป๊บนึง แป๊บนึง นี่ดูหน้าตามอมมันนะโอเคโอเคโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้วไปต่อไปตามไปเช็ดตัวกัน เราต้องเช็ดตัวให้แห้งนะถ้าไม่แห้งอ่ะน้อง เขาจะเป็นเชื้อรา เราต้องเช็ดตัวเช็ดไปเรื่อยๆ ไม่แต่ไม่ เราไม่มีไดร์เราก็ต้องใช้ผ้าไปก่อน ไอ้ยังอีก แป๊บหนึ่งไม่เสร็จ อันนี้ชื่อชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรลูก หนูชื่อคาราเมลใช่ไหมคะ หนูอายุเท่าไหร่คะ หนูอายุหกเดือนใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูกอืมหนูอาบน้ำ หนูอาบน้ำเป็นครั้งที่สอง ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ หนูผู้หญิงผู้ชาย ใช่ไหมคะ แป๊บหนึ่งยังไม่แห้งเลยเราเป่าพัดลมก่อนสิครับเฮ้ยไปไหนอะไปไหนอะเออไปไหนอะไปไหนอะลูกหืมไปไหนครับ ยังไม่ไป ยังไม่เสร็จเลยรอเป่าผมก่อนเนี่ย ยังไม่แห้งเลยเนี่ยรอเป่าผมก่อนได้ไหมเราเป่าผมก่อนได้ไหมเป่าตูดก่อนเป่าตูดเป่าตูดยัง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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะร้องทำไมต้องการอะไรจากสังคมฮะเดี๋ยวตีเลยได้ตีได้ไหมตีได้ไหมแป๊บนะจะร้องทำไมเป่าขนแป๊บหนึ่งสาวพัดลมมาใกล้ๆแล้วนะไม่ร้องร้องทำไมแป๊บหนึ่งแป๊บเดี๋ยวตอนเย็นแม่พาไปเดินเล่นนะไหมไปไหมไปไหมเดี๋ยวตอนเย็นแม่พาไปเดินเล่นนะไหมเอ้ยไปไหนแล้วยังไม่เสร็จเหรอนี่นี่นี่อย่าไม่ให้เลียหูแล้วนะตอนคืนชอบโดดขึ้นมาเลียหูคนอื่นเขาอะถ้าดื้อจะไม่ให้เลียหูแล้วนะเข้าใจไหมอืมบอกเป่าขนแป๊บหนึ่งเป่าขนแป๊บหนึ่งเป็นอะไรร้องไห้ทำไมร้องทำไมตอนเย็นพาไปเดินเล่นไปไหมฮะถ้าฝนไม่ตกนะถ้าฝนไม่ตกจะพาออกไปเที่ยวไปไหมไปไหมล่ะเอ้ยยังไม่เสร็จเลยเธอเธอจะรีบไปไหนจ๊ะคาราเมลเธอมากัดฉันไม่ได้นะอย่าบ่นเยอะได้ไหมอย่าบ่นเยอะได้ไหมไอ้กัดนิ้วฉันทำไมอย่าบ่นเยอะได้ไหมดูสิมีหมัดไหมโอ้โหสองตัวเธอเธอมีหมัดด้วยเธอเธอไปเอาหมัดมาจากไหนเนี่ย เสร็จยังบอกบอกบอกทุกคนเร็วหนูเสร็จยังหนูเสร็จยัง เสร็จยังอะ เสร็จแล้วครับ ไม่ใช่เสร็จแล้วค่ะ ใช่ไหม